ขอต้อนรับสู่โปรแกรม 21 วันของการภาวนาของศูนย์โชปรา ขอแสดงความยินดีอีกครั้งที่คุณได้ตัดสินใจมาอยู่บนเส้นทางแห่งความสงบเงียบสู่ภายใน เพื่อการตระหนักรู้และสัมผัสถึงจิตสำนึกแห่งความอุดมสมบูรณ์อันแท้จริง 3 สัปดาห์ต่อไปนี้ เราจะได้พบกับแง่มุมอันหลากหลายมิติของความอุดมสมบูรณ์ สัปดาห์แรกเป็นการเตรียมพร้อมที่เราจะได้พิจารณาและรับรู้ถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของความอุดมสมบูรณ์นี้ เราจะเรียนรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์หรือ abundance ที่แท้จริงคืออะไร ความอุดมสมบูรณ์มีแหล่งต้นกำเนิดที่ไม่สิ้นสุด เปรียบดังกับสายน้ำที่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะได้เรียนรู้ว่าจิตสำนึกและความคิดของตัวเรานั้นส่งผลต่อสายน้ำนี้อย่างไร นอกจากนี้เรายังจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งลงไปอีกว่า ความอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกประทานมาให้พวกเราแต่ละคนทุกคนอย่างไร สัปดาห์ที่ 2 เราจะมาดูว่าความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวข้องกับกฎ 7 ข้อทางจิตวิญญาณสู่ความสำเร็จอย่างไร เริ่มจากกฎข้อที่ 1 กฎแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในว่ามีอะไรบ้างที่เป็นไปได้ จนถึงกฎข้อสุดท้าย กฎของธรรมะ เพื่อจะเรียนรู้ว่าเราจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตของเรา ได้ด้วยการรับใช้มนุษยชาติ จากทักษะและพรสวรรค์อันมีเฉพาะของตัวของเราได้อย่างไร สัปดาห์ที่ 3 เราจะมาใคร่ครวญถึงรูปธรรมของความอุดมสมบูรณ์นั้นๆ ผ่านการปรับใช้ชีวิตของเรา ให้อยู่ในความอุดมสมบูรณ์นั้นๆอย่างไร ซึ่งแท้จริงแล้ว การอยู่ในภาวะของความอุดมสมบูรณ์นั่นแหละ คือสภาวะปกติธรรมชาติของเราทุกคน นอกจากนี้ เรายังจะได้เรียนรู้และสำรวจถึงแนวคิดในการสร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน จากพลังของการตั้งจิตอันแน่วแน่ ที่ทำให้อยู่ดีๆ ก็มีหลายสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบพอดีกัน พร้อมกัน เพื่อเติมเต็มเรา นอกจากนั้นเราจะพิจารณาถึงการอยู่อย่างสำนึกรู้คุณ ด้วยความรู้สึกไร้ซึ่งความกังวลใดๆ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความร่วมมือ สมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อการสร้างสภาพแวดล้อมแห่งความอุดมสมบูรณ์ ให้รายล้อมอยู่รอบตัวเรา ขณะที่เราอยู่ในจุดเริ่ม ลองถามตัวเองว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงคืออะไร ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง คือการสัมผัสประสบการณ์ที่ว่า ความจำเป็นทุกอย่างในชีวิตของเรานั้น พบเจอได้ง่ายๆ คือการสัมผัสได้ว่า ทุกความต้องการของเราได้รับการเติมเต็มได้ทันที เราจะรู้ว่านี่คือ abundance เมื่อเรารู้สึกว่าอยู่ในความปิติยินดี สุขภาพที่ยอดเยี่ยม มีความสุข ชีวิตมีจุดมุ่งหมาย และมีชีวิตชีวาในทุกขณะที่เราปรากฏตัว และความรู้สึกเปี่ยมล้นที่อบอวลในด้านต่างๆของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องออกไปแสวงหาความอุดมสมบูรณ์ที่ไหน เราแค่เพียงต้องสังเกตให้เห็น แค่เปิดตา เปิดใจ รับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนั้นแล้ว และยอมให้ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายในจักรวาลนี้ ไหลผ่านตัวเรา พวกเราแต่ละคนจะได้สัมผัสความอุดมสมบูรณ์ในแต่ละวัน คุณจะได้สัมผัสแสงอาทิตย์ แสงสว่าง ที่ผ่านห้องเข้ามาทันทีในทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้น เพื่อน กัลยาณมิตร ครอบครัว และหลายๆผู้คนล้วนอยู่ตรงนั้นเสมอเพื่อคุณ ธรรมชาติก็เช่นกัน ก็อยู่ตรงนั้น ตรงนี้ ที่นั่น ที่นี่ ภูเขา ป่า ต้นไม้ ดวงดาว เม็ดทราย สิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ ต้นไม้ ต้นหญ้า ดอกไม้ ทุกสรรพสิ่ง และของขวัญต่างๆเหล่านี้มากมาย ที่เผยตัวให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา และทุกๆช่วงขณะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะนับจำนวนเม็ดทรายมหาศาลบนชายหาด หรือจำนวนดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้ายามค่ำคืน เฉกเช่นเดียวกันกับจำนวนโมเลกุลมหาศาลที่ประกอบขึ้นเป็นเซลล์มากมายที่รังสรรค์ขึ้นมาเป็นร่างกายของเรา ทำให้ประจักษ์รับรู้ได้ว่าในโลกธรรมชาติภายใต้จักรวาล หรือแม้แต่ภายในตัวเรานั้น เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์พร้อมแห่งจักรวาลนี้ ไม่มีอะไรที่ขาดแคลนหรือขาดหายไปเลย ขอให้คุณโอบกอดแนวคิดของความอุดมสมบูรณ์อันไม่มีขีดจำกัดนี้ไว้ และให้คุณได้รับรู้ว่าทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนานั้น ล้วนมีอยู่พร้อมไว้ให้คุณแล้ว เพียงแต่คุณเปิดใจเพื่อจะรับสิ่งเหล่านั้นไว้ และแบ่งปัน ส่งต่อทักษะหรือพรสวรรค์ที่จักรวาลมอบให้คุณ ออกไปให้กับโลกใบนี้ หลังจากนี้เราจะมาใช้เวลาร่วมกันในการเป็นประจักษ์พยาน ในการสัมผัสถึงตัวอย่างของความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ภายใน และรายล้อมตัวเรา คุณจะได้เห็นสิ่งที่จักรวาลมอบให้เรา แบบไม่มีที่สิ้นสุด และเริ่มสัมผัสประสบการณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทุกขณะของการใช้ชีวิต บทภาวนาที่อยากให้คุณระลึกเอาไว้ในใจคือ วันนี้ฉันได้รับการโอบอุ้มด้วยความอุดมสมบูรณ์มากมายที่อยู่รอบตัวฉัน เราจะมาเริ่มนั่งสมาธิและภาวนาเพื่อเชื่อมต่อกับแหล่งต้นกำเนิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งมวล นั่งให้สบาย วางมือหงายบนตัก หลับตา มุ่งเข้าไปถึงความสงบภายในตัวคุณ เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนสูงสุดเบื้องบน ปล่อยวางความคิดทั้งหมด และเริ่มสังเกตการไหลเข้าและออกของลมหายใจ ในทุกๆการหายใจเข้าและออก ปล่อยให้ตัวคุณผ่อนคลายมากขึ้น ค่อยๆน้อมนำบทภาวนาภาษาสันสกฤตสำหรับวันนี้ กล่าวซ้ำในใจ และปล่อยให้มันไหลไป โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ โซ ฮัม โซ ฮัม เมื่อใดก็ตามที่คุณพบว่าตัวเองถูกรบกวนด้วยความคิด ความรู้สึกทางร่างกาย หรือเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อม เพียงแค่หันกลับมาสนใจการภาวนามันตรานี้ในใจ โซ ฮัม ภาวนาเงียบๆในใจ ภาวนาประมาณ 5-10 นาที ได้เวลาละจากมนตราแล้ว เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆเปิดตาขึ้นเบาๆ หมั่นระลึกถึงบทภาวนาประจำวัน วันนี้ฉันได้รับการโอบอุ้มด้วยความอุดมสมบูรณ์มากมายที่อยู่รอบตัวฉัน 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 นมัสเต
เปรียบความอุดมสมบูรณ์ดังสายน้ำไหลไม่สิ้นสุด โอบอุ้มตัวเรา และคอยรักษา โปรดนำพา น้อมนำสู่ใจ สู่ความอุดมสมบูรณ์ จากภายใน ที่บริสุทธิ์ แบ่งปันผู้คน และมอบความรัก ซึ่งประจักษ์ เราคือหนึ่งเดียว เป็นผู้ให้ ในทุกๆวัน รู้ขอบคุณกัน ตลอดเวลาให้ความใส่ใจ ดูแลทุกครา ปรารถนาให้ทุกคนสุขใจ ให้ทุกคนสุขใจ เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความรักเป็นแสงสว่างปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการสร้างสรรค์ ให้เบ่งบานสมบูรณ์นิรันดร์ เป็นผู้ให้ในทุกๆวัน รู้ขอบคุณกัน ตลอดเวลาให้ความใส่ใจ ดูแลทุกครา ปรารถนาให้ทุกคนสุขใจ ให้ทุกคนสุขใจ เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความรักเป็นแสงสว่างปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการสร้างสรรค์ ให้เบ่งบานสมบูรณ์นิรันดร์ ให้เบ่งบานสมบูรณ์นิรันดร์ ให เบ่งบาน สมบูรณ์นิรันดร์